ล่าสุดถูกตัดสิทธิ์อีกแล้ว สาม กลุ่มนี้ไม่มีสิทธิ์รับเงินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเปราะบาง บัตรคนจน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันค่ะสำหรับโครงการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นโครงการแจกเงิน โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีโครงการกำลังซื้อจะหมดอายุในเดือนเมษายนนี้ จะเป็นโครงการไหนบ้าง กลุ่มไหนจะถูกตัดสิทธิ์ออกบ้าง มีสามโครงการดังนี้ค่ะ หมดเขตหมดอายุในเดือนเมษายน คลิปนี้ก็มาเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กระทรวงการคลังก็ได้อัปเดตความคืบหน้า สาม โครงการเยียวยาประชาชน พร้อมย้ำเลยว่าจะหมดเขตในเดือนเมษายนนี้ก็คือ สามสิบ เมษายนค่ะ โครงการที่หนึ่งนะคะ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ ซึ่งมีจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สิบสามจุดสองแปด ล้านราย แล้วก็กำลังจะหมดอายุในเดือนเมษายน กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เพิ่ม สองร้อย บาทในวันที่หนึ่งเมษายน เป็นวันสุดท้ายของโครงการนี้ และสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หากใครไม่ได้ใช้วงเงินนี้นะคะ จะถูกตัดสิทธิ์ออกไปทันทีค่ะ และสำหรับโครงการที่สอง เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สอง ในกลุ่มผู้ที่ใช้สิทธิ์ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเข้าบัตรประชาชน สำหรับใช้จ่ายซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในวันที่หนึ่งเมษายน เป็นวันสุดท้ายของโครงการ และใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบ เมษายน เช่นเดียวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการที่สาม เช่นโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ ซึ่งมีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากนะคะ หลายท่านใช้วงเงินหมดไปแล้ว แต่ใครที่ยังใช้ไม่หมดสามารถใช้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้น หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้ว วงเงินของท่านจะถูกตัดออกทันที แล้วก็เสียสิทธิ์กันไปเลยนะคะ สามโครงการนี้จะมีการแจกต่อหรือไม่ต้องรอติดตามข่าวสารไปพร้อมกันซึ่งล่าสุดก็มีข่าวออกมานะคะว่าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ห้า อาจจะมีการเพิ่มวงเงินให้กับผู้ที่ถืออยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เดิม แต่ต้องรอดูสถานการณ์โควิดก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงสถานะทางการคลังของทางรัฐบาลด้วยเช่นกันค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ